สำหรับโอกาส ก็หวังว่าจะมีต่อนะครับ
<laughs> มีหรือยังคะมีเข้าคิวมา
ตอนนี้ ยังครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ <laughs>
พูดถึงเทอม 3บ้างเรียกว่ากระแสตอบรับดีเลย
ครับผมเทอม 3ก็จริงๆขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ไปดูเทอม 3คือเราทุกคนก็เต็มที่ทีมของสหมงคลฟิล์มแล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนผู้กำกับทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังทะยานสู่100 ล้าน ก็หวังว่าใครที่ยังไม่ดูก็จะไปดูนะครับ ก็หวังว่ามันจะครบรสสนุกสนานแน่นอน
ได้ดูกระแสที่แฟนๆแบบลงมาแล้ว
ได้ไปอ่าน
บ้าง
อ่านครับตามอ่านทุกอันเลย ก็มีกระแสใหม่ ๆ ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างเช่นแบบการจิ้นกับน้องจ้ำ
อ่าจำ
อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างก็จะได้เรียนรู้ศัพท์แบบ
จะมีศัพท์ใหม่ๆแบบสมองไหล
สาววายสมองไหล
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้คือเราไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่เราไม่เคยเข้าวงการนี้มาก่อน
เราไม่เคยเข้าวงการนี้มาก่อน
เราก็รู้ว่าแบบมันมีการจิ้นจิ้นแต่เราไม่เคยได้ยินคำนี้ แต่ว่าแบบพอเทอม 3ปล่อยออกไปตอนพี่เทคแล้วแบบ คนแท็กมาหรือเพื่อนๆผมเองอย่างเงี้ยเขาก็มาแบบว่าเอ้ยฉันกลายเป็นสาววายสมองไหล <laughs> ก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่ง แบบที่ผมแบบได้เข้าไปทำความรู้จักอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับ
เห็นว่าเพิ่งจัดรวมตัวแฟนคลับไปด้วยกับเปิดเทอม 3พร้อมจำอ่านเป็นไงบ้าง
ดีครับอบอุ่นมากเลยก็เป็นการดูรอบร่วมกันระหว่างแฟนคลับของผม แล้วก็แฟนคลับของน้องจัม แล้วก็ได้ดูหนังด้วยกัน แล้วก็มีการพูดคุย Q&A เกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับ พวกเราอะไรเงี้ยครับก็สนุกสนานแล้วก็ดีครับ ก็รู้สึกว่า ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้
กระแสแบบนี้ใช่ว่าแบบที่คนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไร
มันมีเคมี
เคมีเคมีเคใจ
อ่าโอเคใจ
คือช่วงเนี้ยผมเรี
เรา
ได้แล้วนะ
เริ่มได้สับแล้วนะ
ยนศัพท์ใหม่เยอะมากเคมีเคใจเคมีอาจารย์อูเคมีฟิสิกส์ชีวะ
เรือแล่นเรือแล่นเรือแล่น
พายเรือ
พายเรือ
อะไรต่อเรือ
เออเห็นเขาบอกว่าไม่อยากให้จบแค่นอนตัก
ครับ
อยากให้มีมากกว่านั้น
จบที่ไหนดี
อยากให้มีมากกว่านั้น
<laughs> ก็มีคนบอกว่าอยากดูต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ฝากไปถึง ผู้จัดนะครับ ใครที่สนใจก็
ทำต่อได้นะ
ทำต่อได้ครับภาคต่อเป็นเรื่องอื่นก็ได้ หรือจะเป็นพี่เทคต่อระหว่างผมกับน้องจำก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
เราได้คุยกันไหมถึงกระแสจิ้น
พี่เบิ้ล
ใช่
คุยครับก็คุยกับพี่เบิ้ลกับจามว่าแบบเอ้ยมันเกิดกระแสนี้พวกเราก็เซอร์ไพรส์ว่าแบบเอ้ย มันมาแรงกว่าที่แบบเราคาดการณ์กันไว้คือมันเหนือความคาดหมายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากที่เป็นที่มา support แล้วก็ให้ feedback กับพวกเราครับ
อะไรอย่างกับน้องจำเองร่วมงานกันครั้งแรกด้วยเป็นยังไงบ้าง
กับน้องจัมก็เป็นน้องที่น่ารักมาก คือจัมเป็นน้องที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็เต็มที่กับการทำงาน ซึ่งผม happy เวลาผมทำงานกับใครผม enjoy กับการได้แบบ ได้ทำงานกับนักแสดงที่เต็มที่แบบใส่สุดอะไรเงี้ย คือเขาก็เป็นคนที่ เต็มที่กับทุกๆทุกบททุกทุกย่างก้าวที่เขาทำอะไรเงี้ย แล้วเรา appreciate กับการร่วมงานของเขา มันเป็นความสบายใจ เหมือนเราได้เล่นกับคนที่เขาทำการบ้านมาเต็มที่ใส่เต็มอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นการร่วมงานที่ดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีในอนาคตมีโอกาสได้เล่นกับจามอีกผมก็ยินดีมากๆ อยากเล่นด้วยกันกับน้องอีกครับ
เรือจะได้แล่นต่อไป
<laughs> ให้เป็นเรื่องของเรือครับ ก็ใครอยากให้เรือแล่นก็ฝากช่วยกันครับ <laughs> ก็จริงๆก็ขอบคุณนะหมายถึงว่าหลังจากดอยบอยคือผมก็มีโอกาสได้ แสดงมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้รับรางวัลบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังการเดินทางมันยังอีกยาวไกลครับในเป้าหมายของผมที่จริงๆ ผมก็อยากเป็นนักแสดงที่จริงๆเราก็วันหนึ่งเราก็หวังว่าเราจะสามารถ go inter ได้ เราสามารถร่วมงานกับผู้กำกับหรือว่า filmmaker ที่เป็นต่างชาติได้ มันก็ต้องฝึกแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่ารางวัลต่างๆ ที่ผมได้รับมันเป็นกำลังใจมากกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เราต้องพอแค่นี้
ฉันคือเก่งแล้วฉันไม่ฉันที่สุดแล้วไม่ครับ ผมยังต้อง
มันเหมือนเป็นแรงกระตุ้นไหม
พัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน
เออพอเราได้รางวัลปุ๊บมันยิ่งต้องทำให้เราแบบว่า พัฒนาฝีมือ
ใช่ครับ คือผมรู้สึกว่าต่อให้ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลมันไม่ได้มีผลอะไรกับอาชีพนักแสดง เพราะสุดท้ายอาชีพนักแสดงก็ยังต้องดำเนินต่อไป เราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันยังต้องหาจุดที่ทำให้เรามั่นคง แล้วก็ สามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้จากการแบบเป็นนักแสดงอย่างเดียว มันยังเป็นสิ่งที่ผมยังอยากที่จะสู้ต่อไปว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งผมอยากบอกว่าผมเป็นนักแสดงที่อยู่ได้ด้วยการเล่นหนัง เล่นซีรีส์จริงๆอ่ะผมก็อยากให้มันเกิดขึ้นในสักวัน แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย อันนี้คือความเป็นจริงที่มันยังอยู่ในที่มันเป็นอยู่นะวันนี้สำหรับ วงการหรือว่าสำหรับตัวผมที่กำลังเผชิญว่าแบบเฮ้ยเราจะพยายามทำยังไงให้มันอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเส้นทางโกอินเตอร์อย่างเงี้ยมองไกลขนาดไหน
จริงๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่มองถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งถ้ามันมีโอกาสได้ร่วมงานกับทั้งฝั่งเอเชีย ฝั่งยุโรป หรือฝั่งแบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยก็เป็นความฝันที่เราอยากไปให้ถึงสักวันแหละครับคือ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหมหรือจะไปถึงแค่ไหน แต่เราก็พร้อมที่จะ open กับทุกโอกาส แล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือเราก็เตรียมตัวให้พร้อม ในเรื่องของแบบภาษาเรื่องของการพัฒนาในทุกๆด้าน การเต้นการ ฝึกร่างกายตัวเองให้พร้อม แล้วก็ภาษานั่นแหละครับที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อว่าเราทำได้ เพราะเราไม่ได้เกิดมาเป็น native speaker เนาะถ้าเราจะพูดภาษาอังกฤษหรือว่าถ้าเราต้องเรียนภาษาใหม่ เราก็ต้องพยายามมากกว่าเดิม เราต้องไม่หยุดเราต้องรู้สึกว่ามันไม่มีการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายที่มัน ใหญ่ขนาดนั้น
เราคิดว่าตัวเองพร้อมหรือยังถ้าสมมติว่ามันต้อง
ใช่พร้อมไหมอาจจะ
ไปจริง
อะไรนะครับ
คิดว่าเราพร้อมหรือยังคะตอนนี้
ๆสำหรับพร้อมหรือยังอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าผมพร้อมที่จะไปครับ แล้วก็เอาจริง ๆ คิดว่าถ้ามันมีโอกาสมีบทมา เราพร้อมที่จะสู้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่อะไรที่เกิดขึ้นบนโลกใบเนี้ยต่อให้เป็นภาษาที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยเรียนมาก่อน ผมรู้สึกว่าผมพร้อมที่จะลงไปเรียนรู้ลงไปฝึกแล้วก็ทำมัน ผมเชื่อว่าเราสามารถจะทำได้
ตัวเราเองเคยแบบว่ามีส่งผลงานหรือว่าส่งอะไรไปแบบว่าไป casting กับทางนู้นบ้างไหม
ก็มีได้ พยายามอยู่ครับ ก็อยู่ในช่วงที่เราพยายามจะหา ลู่ทางในการไป ก็ใครมีก็แนะนำได้ <laughs> ครับผม